มาครับเรามาต่อเกมนี้ดีกว่าเก็บเหรียญบนทางรถไฟฮะ ก่อนเลยนะฮะ เรามาเลือกเดือนเกิดของเราก่อน ปับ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  นี่หนึ่งเก้าเก้าสองเอาข้างล่างข้างล่าง หนึ่งเก้าเก้าสองอยู่ไหน ยอมรับไปฮะอ่านไม่ออกยอมรับไปก่อนฮะ spacebar ครับบอกให้กด spacebar เอาเฮีย ลืมลืมเอาใหม่เอาใหม่ โดดฮะโดด ไปครับเราไม่ต้องกดเลี้ยวเรากด ลอดครับลอด ซ้ายขวาขวา ซ้าย เอาโดดทำไมวะ เอาไม่มี speed ให้เหรอ อ๋อ นี่ โดดเก็บเหรียญ ตกรถไฟตำรวจมาแล้วมามาไม่ทันกูหรอก มันก็จะวินวิน ลอดลอดน้องลอด แปบ ไปครับไป นักสเก็ตระดับโลก โอ้คู โดดครับโดดซ้ายซ้ายโดดครับโดดซ้ายซ้ายซ้ายอะไรวะซ้ายตลอดเลยกู ซ้ายขวาขวา แหม แหมไม่ได้กินผมหรอกครับ นิ้วผมไวฮะแหม โอครับโอโอโอ แล้วมันก็ อ้าว